ค่ะทุกคนเราจะมาแพ็กการ์ดกัน แพ็คแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ อุ้ยไม่ใช่กล่องนี้ อันนี้แพ็คเล่นนะคะ ไม่มีออเดอร์ ถ้าเราแพ็คเล่นเราก็จะแพ็คเป็นการ normal เนาะ ทุกคนขอให้คลิปนี้มันขึ้นฟีดหน่อยนะ ไม่ขึ้นฟีดอะ ใครก็ได้ช่วยมันขึ้นฟีดหน่อย โอ๊ะ ต่อไปนะคะ อ่าหยิบยากมาก หยิบยากมาก โอ๊ะ คือเราอยากจะแพ็คแฟ้มมาก แต่มันเป็นแบบเขาเรียกว่า คือมันแพ็คเล่นน่ะ นี่ไง เดี๋ยวมันไม่ขึ้นฟรี อันนี้แพ็คเฟรมนะ ไม่แพ็คเฟรมนะคะทุกคน ขอไม่แพ็คเฟรมนะ โอ๊ยทุกคนมันต้องแพ็คเฟรมละ โจทย์ตังหมด ไม่เป็นไร หรอก น่ารักอ่ะ โอเค โอเค มาหยิบของแถมกันค่ะ แยกขึ้นไหมไม่เป็นไร ไม่ใช่คำเบอร์ I'm fine. โอ้โอ้